จะตีกันไหม
โอ้ยผม
หันสู้ดิเออเราหันสู้ดิมันแข็งจริงเปล่า
อยู่ในกระเป๋าดำอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ให้ตั้ง เล่นเกมงูคน
เปลี่ยนท่าหน่อยสิไหม
ไม่ให้เน็ตไว้หรอ
เอามาเอามาเลย
หันสู้เลยไบร์ท
เออมันไม่เห็นเปิดเลย
มันย้อนว่ะพี่โจ้ ไม่ได้ดูเลยเออถ่ายจากนี้ ย้อนนิดนึง
ยกเว้นต้องให้น้องหันนี้แล้วเราไปอยู่ตรงนู้น
ถ่ายได้ป่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอาหรือเปล่าเลย
หันไหมหันไหมอย่างนี้ไหมเพราะว่ามันย้อน
เต้เขาย้อน
เออ
ผมจะได้ไม่นั่นด้วย
คือผมจะได้ไม่แตก
ถ้าลงมาทางพื้นนี่เสร็จเลยนะเนี่ย
ฮะ
ถ้าเมาเหมือนเนาะ ถ้าเมาเหมือนมากเลย
จริงดี
เที่ยงคืนแล้ว จะหายแล้วครับผม
นายเริ่มเปลี่ยนรถอ่ะ
มีอะไรเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
มีอะไรเปรี้ยวไหมใครมีอะไรเปรี้ยวไหม
ไม่มีมีแต่ลูกอมอ่ะ
มะนาวไหม เปรี้ยวไหม
ลองดู
เปรี้ยวปิดอ่ะ
ลองดู
เอา เวลาเมากินอะไรเปรี้ยว มะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้ช็อตแล้วนะช็อตนี้อีก ไม่มี
ท่านี้แต่เช้าแล้วทำไม ไปกอล์ฟท่าตอนเช้ามา
ก็ไม่เปลี่ยน
มันก็ไม่ยิ้มไม่กี่ท่าหรอก นะ
เฮ้ยปวดท้องปวดท้อง
ทำคู่ทำคู่ทำคู่
ไม่ปวดเข่าอยู่
ไม่ปวดหัวเลย
เอาไว้ปวดหัว
ปวดคอ ปวดศอก
อ่ะ ปวดเลย
ปวดทั้งตัวเลยนะ
ปวดเอวครับปวดเอว
เอาปวดทั้งตัวดิ
อันนี้มันไม่ปวดแล้วล่ะ
อันนี้มันดูมันไม่ใช่ยังไง
เนี่ย
5 โมง
มาสายแล้ว
ขึ้นไปขึ้นก่อนไหม
ดี